เสียงเขาดูฉุนๆนะ
เที่ยวมาดิ พี่เที่ยวมึงอ่ะ
ครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ว่าว่าไงนะครับ
เอ้ยเบต้าคุยดิ
เมื่อกี้วอดัง
เบต้าคุยดิเรียกเบต้าไปคุยดิ
เขาได้ยินเสียงกูปะวะ
เบต้าคุยกับเพื่อนมึง
ได้ยินครับได้ยินได้ยินครับ
เราจะมาพูด
คุยดิเบ
โอเคครับวันนี้เราพร้อมกันทั้งสองฝ่ายหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
ครับก็วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับการแข่งขัน AllStarARENA เบื้องต้นสภาก็ต้องขอบคุณฝั่งอ่า LK จาก เอ ที เค ก่อนนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกกันที่ dowtown
มึงไปคุยดิมึงไปขอบคุณ
ขอบคุณมากๆจริงครับตอนนี้ก็อยากให้นัก
ขนาดบอสเขาเองเขายังไม่คุยเลย
กันทั้งสองฝ่ายก่อน
ให้บอลเบต้า
คุยกันได้เลยครับเป็นยังไงบ้างเอ่ย
เดี๋ยวบอกไป
กินข้าวยังครับ
ครับผมสนุกมากครับวันนี้
ครับผมทาง LK สนุกมากครับขอบคุณทาง XD ด้วยครับผมขอบคุณสภาที่นี่ด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ
เต็มที่ครับเต็มที่ครับผมครับผม
โอเคที่เต็มที่
เฮ้ยเบเบคุยดิเบเบเบ
เบเบต้า
โอเคนะครับผม
ผมครับผมครับ
สนุกครับสนุกมากสนุกมาก
สนุกจริง
มากครับ
ไม่เป็นไรเต็มที่ครับเต็มที่
ไม่เป็นไร
เต็มที่เต็มที่ครับผมครับผมครับผมครับ
เช่นกันครับเช่นกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสู้ๆครับสู้ๆครับสู้ๆครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สู้ๆได้เหี้ยกูรอซ้อมเติมมึงอยู่มึงแพ้เมื่อไหร่นะไอ้เหี้ยสู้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 
ครับขอบคุณทั้งสองฝ่ายอีกครั้งครับแล้วก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขอโทษ
ลักกี้สู้ๆนะเว้ยลักกี้สู้ๆใส่บนนะครับลักกี้สู้
ขอบคุณกำลังใจดีๆครับผม
ๆได้ครับได้ครับสู้ๆครับ
รับรับไว้ทุกคำชมครับรับไว้ทุกคำชมครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับต้นดีต้นดีครับต้นดีครับ
จีครับจีครับกูดเกมครับพี่
ครับครับน้องชายครับเจอกันครับน้องชายสู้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 นะเว้ย
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่สู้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 ใส่บนนะเว้ย
จบแล้วครับไม่มีอะไรแล้วครับ
ครับครับไม่มีอะไรแล้วครับ
เอ้ยชอบมาตามมาตาม
อันนี้คือรัก
กูก็ขอให้มึงสู้แล้วก่อนวะไอ้เหี้ย
โอเค
รักมาก
โอเคโอเค
ง่ายๆเลยครับ
มากรักมาก
XD by dowtown ลอง LK ไม่ง่ายเลยครับแค่นั้นแหละครับ
สู้ให้ตายเลยไอ้เหี้ยสู้ตายแต่รอชมเลยจะรอเกาะสนามเลยลักกี้ไลลัก
แล้วน้องไปเลยไอ้ดอกอะ
ได้เหรอ
ดีกว่าได้ดิ